เอ้าท่านอาบน้ำเลย
อืม
ท่านอาบน้ำเลย แม่นมื้อนี้บ่เบียร์มันตื่นเช้า
อืม
คุ้มมัน มีแต่พอแล้วไปปลุกมันเลย เอามาทางนี้
นี่อยู่บ้านนี่
เด้อถ่ายคลิปเฮาก็มีประโยชน์เด้อนี่เบิ่งเด้อ
อืมเออโอ
เห็นบ่นี่เอ้ยเห็นบ่นี่มันบ่ได้คนถ่ายคลิปนี่บ่แล้วเลยนี่เบิ่ง
้ ย เป็นตะกี้ก็เป็นตะให้มาทายอยู่ตรงนี้
เออจังซี่เห็นบ่นี่เบิ่งเอ้ยแดงปื้อๆคันออกบ่ล่ะ
เออออกอยู่ เอาตัวลงไปก่อน
เย้ แป้นคืองามคืออันนี้อยู่
อืม
มันหัวน้ำอันระบบไฟฟ้า เอ บี เอส มันอยู่บ่นี่เนาะตัวนั้นมันมีบ่ล่ะ
ตัวเดียวอืม
ตัวนั้นไหม
อีกนั้นก็ได้อยู่เปลี่ยนได้อยู่ โอ้ยที่หอด
เคยซื้อเท่าไหร่วะของไฮเทคมัน สองพันห้า สองพันหก เดกาบ่ฮู้เรื่องจีกาอีกนี่ ราคาอันร่วมนี่ถูกแต่ราคาแยกนี่ถือแพง รถพวกนี้ เพราะว่า เมืองไทยเขาไม่ค่อยนิยมนั่นสร้างมาแล้ว นี่สร้างไฟเขามาแล้วเห็นบ่เนี่ย มื้อนี้มาคูแล้วสร้างไฟ <laughs> เมียสิปะกับบัดนี้แหละกลับดึกมาเฮ็ดอยู่นี่ดึก
งานรถอันงานรถอันคนดังนี่ดิ
อืม ยากลูกน้อยอีก
จะได้ลงมา
แป้นที่ฟรีดีเสีย ที่ฟรีหัว หึ
เดี๋ยวแล้ว
ที่ฟรีเหรอ
จัดไป
ออกมาเลยมันบ่นี่
อันเจ้าสิใส่ร่มอยู่บ่
ที่ฟรีหัว บ่บ่ได้ใส่ดอก
บ่ใส่ก็สิอุดติดเตียงอย่างมันมานี่นะ
ใส่สิ
อืมเดี๋ยวจัดให้
นี่วางอยู่สลิมเราย่างไปที่ปู
อยู่ไสเห็นมันอยู่นี่ได้ล่ะ
อยู่ไส
อยู่นี่ได้ล่ะ
อยู่นี่
อืม
เออโอ้เอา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 
เออ
เอากันไปจมมาท้อเออ
ต้นสร้างหัวเขามาเองหนุนโอ้แต่ละต้นสร้างเด้อ มาแต่เช้าเลยมื้อนี้
มา
โอ้ว่าก็ยาก
เอาไป นี่มันเร็วมาเนี่ย
เบิ่งปิ้งไก่นี่สร้าง
จังเลย
ฮะไก่ย่างหอนๆง่ายๆ
เอ็มร้อย เอ็มร้อยก็ได้ซื้อกินเองเด้อเสียทอบเด้อเบิ่งเอาเด้อ
ไปมาสิได้
เออ
เรียกก็แล้วละ
นี่
เรียกลงมา
ทั้งข้าวเหนียวทั้งเอ็มร้อย
โลกันบ่ให้เปลี่ยน
นั่นแหละมันสิเข้ากันบ่ล่ะลุง
เป็นหยังก็จะมีไงอยู่นะ
เฮ้ย
นี่มันตัวมันนี่ตัวนั้นมันมัน มันจะย่างอยู่เด้
แต่กับบ่ยากแต่ตัวนี้ก็ดึงสัญญาณไฟคือ จะเดินไฟมันถึงจะลดลงมานี่ เพราะมันรอกาวต่อยัง แต่บ่ยากเดี๋ยวไล่สัญญาณไฟไปให้ก็ได้
เออมันคือกัน
มันแม่นบ่ล่ะ อย่าว่าแป้นบ่ลงกันเด้อ
เนี่ย มันก็จอบพื้นตัว ว่าที่จะให้เราเป็นเป็นขึ้นคือกัน
ฮะ
เก็บเอา
ตัวไหนใหญ่
ลม
ฮะ
ยามเอา
กินว่าคนเฮ็ดเวียก
ยามเอาโทรศัพท์มาในเออโอ้ยเอาโทรศัพท์มาลุงกันนะ ไอ้กูได้จับโทรศัพท์ไทยไหม
เออ
จะสมศักดิ์ศรีนะเว้ย โทรศัพท์อ่ะ ในกระเป๋าห้องนี้ลุง กระเป๋าว่าเสียทับยันบ่เงินสามหมื่นน่ะกูเลยเสียทับ
เอาบ่ได้ก็จะแกะเด้อ คันบ่ได้ จะไปแปลงของเขา
ที่ขั้นคุณที่สั่งอ่ะ
เดี๋ยวตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้เบี่ยงแบบนี้
ทำหมด
เบี่ยงตัวนี้เป็นตัว
สั่งกันสองขั้น
เอาตัวตาไว้ละ
เอาแป้นบ่คือกันอีหลีน่ะ
บ่
เฮ้ยบ่ได้ดอกลุง ตัวนั้นใหญ่กว่าแม่นบ่
ตัวนี้แหละไง
จะล่มขึ้นมันมาล่ม
ไหน
ล่ม
บ่
บอกมันเขาทั้งยัง
บ่
เขาแล้วเขาแล้ว
เฮ้
เขาแล้วทั้งมัน
มันว่างก็บอกเขากันปะ
มันหัวอยู่แป้นที่ฟรีดิ
มันจะเย็ดให้ละเด้
เอา
หัวอยู่พี่ไปนะ
เอาลงเดี๋ยวนี้เอาลงก่อถังได้บ่ล่ะ
มันว่าล่มมันเขาทั้งคุณเนี่ย
เอื้อละจ้า
ฮะ
เอื้อละ
แม่นบ่
เออ
มั่นใจ
เจ้าเสียงโอ้ยเราเก็บแก้วมาละนี่
เจ้ามีหยังเจ้าใส่สร้างจอยเด้อ
แต่สร้างกินอะไรแกว่าเอ้ยเราไปว่าลุงใหญ่
เก็บได้เราเหลือมันว่า สร้างแล้วลงแดงถ่าอยู่
ไปนั่นก็บ่บอกกันเว้ย มูกันกินเหล้าขาวหน้าตาเสืออยู่
บ่ได้ก็ต้องได้คันป้าเราได้จับแล้ว เอฟ ซี เอ้ยอย่าดูดเบิด เอฟ ซี ลุงเรา
อ่ะ
บ่ ตัว เอฟ ซี ซื้อให้เนี่ยมันเบิด ไปแล้วนี่ถ้าของฟรีบ่ดูดตัวซื้อ
มันจะซื้อมากมาดิ
แต่ซื้อเองนี่บ่ดูด
สูบอย่างอื่นมาเป็น
ต้องดูเฉพาะยากาขอ
อืม
เออที่ตัวนี้นี่นี่ ข้างไว้ด้วยนี่ตัวนี้ไหมข้างไว้นี่ตัวนี้นี่ เงาเรือเงาอยู่ เรือเบอร์ เก่าเลย
เดี๋ยวมาลุ้นกัน
เก้า
มันที่หน้าแป้นมันที่เสมอกันบ่ ให้อีกใส่เหรอนะ ฮะใส่เลยนะ เดี๋ยวมาลุ้นหน้าแป้นเก่า มันที่ซ้ำกันบ่นี่ อันนี้ตัวเก่าตัวน้ำการกล้วย อันนี้การเขียว
ยี่สิบเจ็ดแหละมัน สองตัวเลย
ปลาเราว่าสิเลี้ยวก็บ่เลี้ยวครับ นี่อันนี้บ่น่าจะหัวมั้ง แป้นชิฟฟี่ครับ แต่ของใหม่ๆดีหัว
ตัวนี้มันใส่บ่ได้
เฮ้ ไม่ดัง
เพราะมันบ่ได้
มันหัว พากันยกหัวไหนให้แป้นเบรกเขาหัว <laughs> เห็นมาแม่น ยกหัวไหนแป้นเบรกเขาหัว เที่ยวกันเมืองมัน มันคือสภาพแบบสดๆอยู่เนาะมึง
ห่วง
นี่ห้องนี่หอ
ใส่ตัวนั้น
อืม เทียบแป้นกันเลย เฮ้ยไกลอยู่แล้วมั้ง
เนาะ
แป้นน่าจะใกล้เคียงกันเนาะมันเบา ใจ ทิม ทิมไว้นี่ละ อาเมน เบิ่งเบิ่งไม่ลงหน้าแป้นอุ้ยเดี๋ยวสายนี่วะ โอ้ ตัวนี้ไม่ใส่ เนี่ยสิกีดกันบ่นี่ ตัวนี้ลงล่าง
อืม
ตัวนี้ขึ้น อืม สวิตช์ไฟเบรกอยู่นี่ ใส่แม่น
เอา
เอา
ใส่เลยบ่
วางเลย ตอนนั้นเอาไว้สั่นเอาไว้ถ้าอุดสายมัน
ผ่านเลย
ว่าแต่แป้นมันหูน็อตมันลงกันนะ ปลาเราแปลงเลยเบิด ลงบ่
เบิ่งเบิ่งเรื่องมันหูน็อตมันไหนกันบ่ เบิ่งหูน็อต
เฮ้ยมันเป็นโพลี มันมันเป็นแป๊บเป็นเกลียว ถึงโมเมนต์
ได้อยู่ครับ
อ้าวผ่าน ใช่ไหมเดี๋ยวเขามาเดินสายให้
เอาเลยบ่ หึ
หึ
เอาเลยบ่
เอาเลยนี่จะเอารถแห่มางั้นก่อน ต้องใส่
เอาเราตัวนี้มันไปถึงมาถึง
ไอ้ตัวนั้นปล่อยไปเลยตัวสายลมน่ะ น่าจะผ่านครับ
แล้ว
แล้วแล้ว
เรื่องแง่บ่
แล้วรถนี้อีหยังรถแห่ ไปเฮ็ดรถเกี่ยวต่อ
อืม ตายแล้ว
นี่สี่โมงเช้าแล้วต้องมาเฮ็ดรถเกี่ยวต่อ
ครับผม เอานอนก็ในอันคางประตูไหม
เอาได้เรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวรอ เสียเบียร์มาเดินระบบลมให้ ตัวนี้ก็หัวครับ ปั๊มตั้งดนคือบ่เข้าจักเที่ย เอาพบพ้อกันคลิปหน้าครับ